สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันในวันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยกันนะครับผมทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับโดยที่หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเราจบภารกิจการแข่งขันแมตช์นานาชาติไปแล้วนะครับทีมหญิงก็คือแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกสองพันยี่สิบสี่นะครับวอลเลย์บอล VNL นี่จบไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนาะเราแข่งตั้งแต่ ยี่สิบ เลยนะครับผมส่วนทีมชายเนี่ยจบการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge ครับที่บาห์เรนนะครับผมนักกีฬาทีมชายก็จบตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวไปพักนะฮะตอนนี้นักกีฬาก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่แล้วก็ทีมชายก็แข่งถ้วยกอกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะนักกีฬาก็จะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะว่าในเดือนหน้านะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเราจะมีทัวร์นาเมนต์ที่เป็นรายการสุดท้ายของปีเลยก็ว่าได้นะครับทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงก็คือวอลเลย์บอล ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่นะครับก็เป็นการแข่งขันปีที่สี่ของรายการนี้นะครับชื่อเดิมนี่ก็คืออาเซียนกลางปีจัดในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ได้จัดเพราะติดโควิดนะฮะจัดไม่ได้แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนาะซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาจะแข่งขันกันเหมือนเดิมก็คือทีมชายสองสนามทีมหญิงสองสนามจะแข่งในเดือนสิงหาคมทั้งสี่สัปดาห์เลยนะครับทีมหญิงจะแข่งก่อนนะครับปีนี้ปีที่แล้วที่ทีมชายจะแข่งก่อนเนาะแต่ปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นทีมหญิงแข่งก่อนบ้างนะครับในสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วก็สัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมแล้วก็ต่อด้วยทีมชายก็คือสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ของเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงรายละเอียดของวันแข่งขันกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้มาพูดถึงประเด็นของทีมชาติไทยกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยทางท่านนายกสมาคมนะครับนายสมพรชัยบางอย่างก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับวันนี้มีงานแถลงข่าววอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ นะฮะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคือไอ้พวกงานแถลงข่าวอะไรพวกนี้ที่นายกไปเนี่ยนะฮะนักข่าวก็จะถามเรื่องของการเตรียมทีมชาติเนี่ยแหละแล้วก็ประเด็นใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในวงการวอลเลย์นะฮะนายกก็จะมาสรุปรวบรวมให้นะผมซึ่งเอาประเด็นของทีมชาติไทยทีมหญิงเนี่ยนะครับทางท่านนายกเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนักกีฬาจะกลับมาฝึกซ้อมกันแล้วนะฮะในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยไปเล่นวอลเลย์บอลถ้วยกอก่อนนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับไปรับใช้ต้นสังกัดนะครับที่ถ้วยกอนะซึ่งก็จะได้พักประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะในช่วงช่วงนะช่วงก่อนที่จะแข่งถ้วยกอแล้วก็ช่วงหลังจากถ้วยกอเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาฝึกซ้อมกันนะครับผมซึ่งทางท่านนายกก็บอกว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยนะครับทีมหญิงแน่นอนก็จะพยายามป้องกันแชมป์รักษาแชมป์ของซีวีลีกไว้ให้ได้นะครับผมขณะที่ในประเภททีมชายเนี่ยท่านนายกก็บอกว่าอยากจะลุ้นแชมป์กับอินโดนีเซียนะเพราะทีมชายเราก็ยังไม่ได้แชมป์นะปีที่แล้วเนี่ยแพ้อินโดนีเซียทั้งสองสนามเลยนะทั้งสนามหนึ่งแล้วก็สนามสองอ่ะขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกก็พูดถึงการทำทีมทีมหญิงเนาะนะประเด็นมันอยู่ที่เรื่องของทีมหญิงนี่แหละเพราะว่าหลังจากที่เราจบการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL เนี่ยนะฮะเราไม่ได้ไปต่อในศึกโอลิมปิกเกมนะครับเพราะเราแพ้มาตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วแล้วก็หลังนี้คงต้องมองเป้าหมายใหญ่ต่อไปนั่นคือการไปโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับในอีกสี่ปีข้างหน้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราคงต้องวางแผนกันเยอะพอสมควรนะฮะในการลุ้นไปโอลิมปิกเกมซึ่งทางท่านนายกเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอันดับแรกให้โค้ชอ๊อตกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรซึ่งเป็นประธานเทคนิคของทางสมาคมตอนนี้เข้าไปช่วยดูแล การฝึกซ้อมของทีมหญิงอยู่นะครับผมโดยที่โค้ชยะนะครับนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคก็จะยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้สอนเหมือนเดิมนะครับในการแข่งขันซีวีลีกทั้งสองสนามนี้แต่ว่าโค้ชอ๊อตจะลงมาช่วยดูแลเพิ่มเติมนะฮะแนะนำอะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่เรื่องของการฝึกซ้อมก็ยังเป็นหน้าที่ของโค้ชยะเหมือนเดิมนะครับโดยที่ท่านนายกเองก็บอกว่าหลังนี้เนี่ยจะมีการไปประสานกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับผมเพื่อที่จะเจรจาขอค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะให้ทาง เอฟ ไอ วี บี เนี่ยช่วยสนับสนุนเรื่องของการจ้างหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะฮะอาจจะเป็นโค้ชอ๊อตนะที่จะกลับลงมาทำอย่างเต็มตัวหรือจะเป็นทางด้านของคุณเฝิงคุณนะครับซึ่งเป็นภรรยาของทางโค้ชอ๊อตแล้วก็เป็นอดีตมือเซตของทีมชาติจีนเนี่ยเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อทำให้ทีมหญิงมีความแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่มเอ่อเรียกว่าเปลี่ยนวิธีการแนวทางในการทำให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะทีมไทยยังไงก็คงต้องต่อยอดไปการแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยนะครับซึ่งก็ดูจากการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นทีมชาติชุดใหญ่แหละที่จะได้ไปเล่นซีวีลีกทั้งสองสนามก็อาจจะมองในมุมนึงก็เข้าใจได้เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ในปีนี้มันไม่มีแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่งขันนะครับจบซีวีลีกปุ๊บก็คือจบเลยนะนักกีฬาสามารถเตรียมตัวเข้าไปเล่นไทยแลนด์ลีกได้เลยนะ นักกีฬาสามารถกลับไปเล่นลีกได้เลยเพราะทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติเนี่ยมันหมดแล้วก็คือมันไฮไลท์มันจะอยู่เพียงแค่ช่วงโอลิมปิกเกมมาแหละนะครับพอโอลิมปิกเกมมันจบปุ๊บมันก็จะไม่มีและในปีนี้นะครับแล้วก็ต้องไปรอเล่นอีกทีในปีหน้านะมองในอีกมุมนึงนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาแหละที่ผมเคยพูดถึงไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ซีวีลีกเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เราน่าจะมีโอกาสได้ทดลองตัวผู้เล่นทดลองนักกีฬาของเราดูบ้างนะครับผมว่าเออคนไหนมีแววคนไหนมีโอกาสได้ขึ้นมาทดแทนบรรดานักกีฬาตัวหลักของเราอยู่แล้วนะครับก็ให้ให้ได้เล่นไปเลยนะครับมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะคู่แข่งของเราอะเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยนะฮะเราสู้ได้เราชนะได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่เคยลองนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยในการซีวีลีกเนี่ยโค้ชด่วนก็ให้โอกาสทางน้องแบมแบมนะธิรพานาหัวนองเนี่ยขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับหรือแม้แต่น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วอย่างเงี้ยเราก็ได้ลองนะครับรวมไปถึงทางน้องยูฟ่าดลพรสินโพก็ได้ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งตัวเซตนะครับคือมันอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะมากแต่มันถือว่าเป็นประโยชน์กับทางน้องๆนักกีฬานะครับคืออย่างน้อยก็ได้ได้เล่นได้ได้โชว์ศักยภาพออกมานะฮะเป็นการส่งเสริมที่ดีแต่ถ้าจะจะให้แบบชุดใหญ่ไปเล่นเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะถ้าในเมื่อแบบเราก็รู้อยู่แล้วว่าศักยภาพคู่แข่งในย่านนี้สู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงความประมาทนะแต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับที่เราจะต้องชัชชุออนเอาอัชราพรเอาพิมพิชยาเอาทัดดาวเอาหัตถยาไปเล่นพวกรายการพวกนี้คือเอาไปได้เอาไปสักคนสองคนนะแต่ที่เหลือเนี่ยก็คือให้เป็นนักกีฬาชุดใหม่เล่นไปเลยนะฮะเพื่อที่จะแบบให้โอกาสนักกีฬาคนอื่นบ้างไม่ใช่ทั้งปีเราก็จะใช้แค่นี้ห้าหกคนอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะอันนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราแล้วนะเออแต่ถ้าท่านนายกบอกว่าอยากจะป้องกันแชมป์ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นตัวหลักที่ได้ไปเล่นเหมือนเดิมนะครับผมรวมไปถึง ข่าวของทางเวียดนามเนี่ยผมก็ส่องดูบ้างนะครับซึ่งเวียดนามเนี่ยตัวหลักของเขาอย่างเจนที่ทันทุยนอกจากจะเจ็บแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจบการแข่งขัน เอฟ ไอ วี Challenger Cup เนี่ยอาทุยเนี่ยจะเดินทางไปฝึกซ้อมกับสโมสรต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศตุรกีนะจำชื่อทีมไม่ได้แล้วที่เขาได้เป็นเซ็นสัญญากันเขาก็ต้องเดินทางไปฝึกซ้อมที่ประเทศตุรกีนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปพูดไปว่าอย่างเวียดนามเองเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเออจะต้องแพ้หรือต้องชนะนะครับอย่างสนามสองที่เชียงใหม่เมื่อปีที่แล้วเขาก็ส่งทีมชุดสองมาเล่นเพราะทีมชุดใหญ่เขาก็เตรียมตัวเอาไว้แข่งขัน วี ที วี ครับแล้ว วี ที วี ครับของเวียดนามอ่ะปีนี้เขาจะเล่นกันในช่วงเดือนสิงหาคมด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาชุดใหญ่มาเล่นหรือเปล่าเขาอาจจะเก็บตัวหลักของเขาไว้เล่น วี ที วี ครับก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้นะซึ่งก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามมาต่อไปนะครับเรื่องของตัวนักกีฬาด้วยแล้วก็เรื่องของตัวทีมงานผู้ฝึกสอนด้วยนะครับผมก็เรื่องทีมงานโค้ชเนี่ยโอเคแหละให้โค้ชออสลงมาช่วยดูแลแต่จริงๆจารย์ออสแกก็คงไม่ได้มาดูแลเต็มตัวหรอกยังไงก็เป็นโค้ชยะเข้ามาทำต่อเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าแกก็คงพูดไว้ก่อนนะว่าเออว่าให้โค้ชออสลงมาเพื่อจะแบบลดแรงกดดันของทางโค้ชยะเข้าไปด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของโค้ชเนี่ยที่เป็นโค้ชต่างประเทศเนี่ยนะฮะทีมชายของเรานะครับที่ได้โค้ชปาร์คมาทำเนี่ยก็คือได้รับการช่วยเหลือจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนาะช่วยดูแลเรื่องของงบประมาณในการจ้างทางลุงปาร์คเนี่ยเข้ามาคุมทีมชายนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยทีมหญิงของเราเนี่ยพูดในอีกมุมนึงก็คือทีมชายเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาเนาะเออเราก็จะบอกว่าเราไประดับเอเชียแล้วก็ไม่ใช่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแชมป์ เอ วี ซี Challenge เมื่อปีที่แล้วแต่พูดถึงทีมหญิงของเรามันได้ไป VNL แล้วมันไปเฉียดโอลิมปิกเกมไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยถามว่างบประมาณที่ เอฟ ไอ วี เขาจะให้มามันจะมันจะได้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ารายละเอียดขั้นตอนอะไรมันจะยังไงนะซึ่งทีนี้ก็อยู่ที่ทางสมาคมเขาไปเจรจาแหละหรือว่าการหาสปอนเซอร์นะครับการหาผู้สนับสนุนที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมในการจ้างโค้ชต่างชาติอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันเดี๋ยวคงคงได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในอนาคตนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือโค้ชอ๊อตจะลงมาช่วยดูแลเรื่องของการฝึกซ้อมส่วนเรื่องของทีมชายก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรมากเนาะทีมชายของเราก็เดี๋ยวคงจะได้ลงสนามฝึกซ้อมกันในหลังจากนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรายชื่อนักกีฬาทีมชายเดี๋ยวผมแอบแอบส่องมาให้นะครับว่ามีใครมาเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆผมว่านักกีฬาทีมชายมันรายชื่อมันจะเรรวนผันผวนสักนิดหนึ่งนะครับมันจะคนนั้นเข้าคนนี้ออกคนนี้ออกคนนี้เข้าเพราะนักกีฬาของเรามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเออก็ไม่รู้ว่าลุงปาร์คจะจะเลือกสรรผู้เล่นยังไงไปแข่งขัน ซี วี League ดูที่การแข่งขัน ซี วี League สองพันยี่สิบสี่นะครับปีนี้ก็จะยังมีสี่ทีมเข้าแข่งขันเหมือนเดิมนะครับผมในประเภททีมหญิงจะเล่นสนามแรกนะครับที่เวียดนามนะครับ สองถึงสี่ สิงหาคมนะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่สองนะครับจะเล่นที่ประเทศไทยของเรานะครับ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่สามนะครับจะแข่งขันในประเภททีมชายนะครับสัปดาห์แรกที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมแล้วก็ในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยของการแข่งขันนะฮะทีมชาย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนั่นเองนะครับแข่งที่อินโดนีเซียนะในปีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมการแข่งขันกันได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับวอลเลย์บอลซีวีลีกนะครับในช่วงนี้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ